ขณะนี้เวลา 15:30 น.หมดเวลาเรียนในคาบเรียนสุดท้าย ของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 3 ขณะนี้รถบัสของโรงเรียนพร้าววิทยาคม ได้เดินทางมาถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ก่อนจะแยกย้ายจากกันไปสู่เส้นทางใหม่ เราขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ขึ้นรถบัสของโรงเรียนนี้ และร่วมเดินทางด้วยกันมาอย่างยาวนาน สุดท้ายนี้เราขอแสดงความยินดีจากใจจริง แม้ถึงเวลาที่เราจะต้องจากกัน แต่เราเชื่อว่าสักวันหนึ่งทุกท่านจะได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง สถานที่ความทรงจำแห่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ ในโอกาสพิเศษนี้เราขอมอบเพลงแห่งความรู้สึกให้กับพี่ๆชั้นม.6 ปวช 3 และน้องๆชั้นม.3 ทุกท่าน